อ่า โอ้แม่แม่ก่อนแม่ แม่ครับแตงเพิ่งตื่นนะครับ คุยกับคุณแม่ อ๋อ อาว่าจะกระจึกจะกระอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้สบายดีบอกคุณแม่หนูสบายหนูเพิ่งตื่นครับ เอออืม เอออ๋อ เหรออ๋อ โอ้กักกักกักวายติดน้ำลายติดคอป่ะ เฮ้ยโอ้ย เออเป็นไงเออเออจะคุยกับแม่อ่ะอ่ะเดี๋ยวบอกคุณป้าด้วยเนาะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวยายส่งให้ป้าด้วยเนาะอ่ะอ่ะพูดเลยพูดเลยบอกเออ อ่า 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 อ่าอ่า อ่า โอ้เมื่อกี้คุยกับตาสิโอ้ขี้โม้อย่าเลยนะตาโทรศัพท์คุยกับตาใช่ไหม เหรออ๋อตาบอกว่าไง อ๋อตาบอกว่าไงหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามโอ้โอ้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ตาพูดอย่างเงี้ยเหรอทำยังไงตาบอกทำไงหนึ่งสองสามโอ้อย่างเงี้ยเลย อ๋อโอ้อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ใช่ป่ะอ๋อเหรอจริงป่ะอ๋อโอ้ โอ้ อย่างเงี้ยเลยเหรออ๋อ ถ้าหนูก็นอนสบายเลยสิใช่ไหมอ่า อ่า